ตอนนี้หล่อแล้ว น้องพีตอนออกมาหน้าเหมือนหนูตะเภา แต่โตมาหล่อหน้าเหมือนหนูตะเภาเหรอ <laughs> น้องพีอ่ะหน้ามันแบบคือรู้สึกว่าน้องพีอ่ะ ลูกออยอ่ะมันควรจะหน้าตี๋เนาะแต่น้องพีเขาออกมาเขาไม่ตี๋ไง ออยก็งงว่าน้องพีอ่ะเขาได้หน้าจากใครคุณย่าก็จะบอกว่าหน้าเหมือนป๊าป๊าออยซึ่งออยดูน้องพีออยก็ไม่รู้สึกว่าหน้าเหมือนพ่อของออยเท่าไหร่ไม่เห็นเหมือนใครเลย โตมาจนถึงทุกวันนี้ออยก็ยังไม่รู้สึกว่าน้องพีหน้าเหมือนใคร หน้านางคงเป็นเหมือนบรรพบุรุษคนไหนคนหนึ่งซึ่งแบบฉันอาจจะไม่เคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ทีนะหัวเขาตรงแถวๆเนี้ยมันจะมีกลิ่น cotton candy ไม่ว่าจะอาบน้ำด้วย กลิ่นไหนสุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือแต่กลิ่น cotton candy อยู่ที่หัวเขา บีมก็ถึงบอกว่าพี่ทีตัวหอมเพราะว่าออยอ่ะอยู่กับลูกตลอดเวลานะตอนท้องแรกอ่ะ ออยก็จะบอกบีมว่าเนี่ยพี่ทีเขาตัวหอมเธอลองไปดมติดตรงเนี้ยเขามีกลิ่นแบบ cotton candy บีมเขาเลยรู้ว่าลูกเขาตัวหอมใช่ไหม ส่วนน้องพีอ่ะถ้าดมเขาตรงเนี้ยกลิ่นเขาจะเหมือนแบบถ้าถามพี่ปุ๊กนะพี่ปุ๊กจะบอกว่ากลิ่นเขียวๆนึกออกไหม แต่มันไม่ใช่เหมือนกลิ่นจักรแลนะกลิ่นเขียวๆแบบพูดไม่ถูกเหมือนกันน่ะแต่ออยดมแล้วออยรู้สึกว่าไม่เห็นเหม็นเลยมันเป็นกลิ่นที่แบบเข้าใจได้มันเป็นกลิ่นมนุษย์อ่ะ แต่ว่า คนอื่นเขาก็จะแซวว่าน้องพีบอกว่ากลิ่นเขียวอะไรเงี้ยออยจะแบบไม่เลยกลิ่นแบบ ลูกฉันหอมอะไรเงี้ยสมัยก่อนน้องพีนางน่าเอ็นดูนะคือจะพูดสมัยก่อนสมัยนี้นางก็น่าเอ็นดูแต่มันกวนไปหน่อย สมัยตอนเล็กๆน้องพีมันจะไม่พูดอะไรมันจะนั่งลอยๆหน้าตาแบบ น่าสงสารนะทำไมถึงน่าสงสารก็ไม่รู้มันน่ารักอ่ะมันเลี้ยงง่ายมันแบบนอนเยอะเลี้ยงกินอิ่มนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยยิ้มนั่ง หน้านิ่งๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบน่ารักน่าเอ็นดู แล้วพอมีคนมาบอกว่านางหัวเหม็นเขียวใช่ไหม <laughs> ฉันก็แบบว่าไม่ลูกฉันหอมก็เถียง กลิ่นลูกยังไงก็หอมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะเขียวๆเนี่ย น้องพีตอนเบบีเป็นเสือยิ้มยากใช่กว่าจะทำให้นางหัวเราะได้คือแบบ ต้องทุ่มเท ตอนแรกคิดว่าพี่จะแสบตอนเด็กๆพี่ทีเขาแสบนะ แต่โตขึ้นมาก็แบบเรียบร้อยเฉยงง ส่วนน้องพีตอนเล็กๆเรียบร้อยเนาะแต่น้องพีเนี่ยเขาเริ่มแสบตั้งแต่ประมาณเขาก็สักขวบหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะเริ่มฉายแววแล้วว่าเขาแบบเอาเรื่อง พี่ทีกับไอวามีขีดที่หน้าเหมือนพ่อจริงๆอ่ะ มีทุกคน ยกเว้นอัญญาออยก็มี ถ้าเวลาออยยิ้มเยอะๆมันจะมีบุ๋มลงมาตรงนี้ มีอัญญาคนเดียวที่ไม่มีมั้ง ไอวากับพี่ทีก็มี ตอนนี้มันมีว่าน้องคนไหนขาวสุด พี่ทีขาวสุด อ้วนหลับเรายังไม่ขึ้นมาเลยค่ะ อัญญาคือหน้าพี่ทีแต่นิสัยแบบน้องพี วันนี้มี plan ไหมคะ plan อะไรเอ่ยไปไหนอะเหรอ ยังไม่มีเลยบ้านแม่ออยน้ำท่วมไหมไม่ท่วมค่ะ ขอกำลังใจฝึกงานหน่อยค่ะ ฝึกงานอยู่ ก็ตั้งใจ เขาให้ทำอะไรก็ตั้งใจทำแล้วก็อย่าเข้าไปแค่แบบ ไปหาเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย ไปดูว่างานจริงๆเขาทำยังไงพี่ที่เขาทำงานกันเขาประชุมกันเขาคุยกันยังไง เขา งานจริงๆเขาทำกันยังไงไปดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกเนอะว่าเราฝึกงานจบแล้วเราจะทำงานที่นี่ต่อหรือว่าเราจะไปทำที่อื่นหรือเราอาจจะไม่ทำเลยแต่ทั้งหมดมันก็จะเป็นประสบการณ์ ให้เราเอาไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการแบบวางแผนการ ทำงานหรือว่า เฮ้ยพี่เขามองกันยังไงในเรื่องนี้อะไรเงี้ย เขาแก้ปัญหายังไงเขามีมุมมองยังไงอย่างเงี้ย ไปดูไปฟังเขาให้เยอะๆนะคะเพราะว่าฝึกงานจริงมันแป๊บเดียวอะ เราก็ คือไม่รู้ว่าฝึกงานด้านไหนไง คือจะฝึกงานด้านไหนก็ตามก็ ไปทำให้เต็มที่ไปกอบโกยมาให้มากๆนะคะแล้วก็มันก็จะได้เป็นประสบการณ์ให้เราตอนที่เราต้องไปเผชิญด้วยตัวเอง พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถูกหวยจะไปซื้อบ้านใกล้ๆพี่ไอวานะคะ <laughs> ขอแนวทางหลังใส่ตัวอ่อนหน่อยค่ะมามีแนวทางหลังใส่ตัวอ่อนของออยก็คือ ออยขึ้นมาบนห้องนอนแล้วออยก็ไม่ลงไปอีกเลย ก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี่แหละประมาณสักเกือบ2อาทิตย์มั้งแล้วก็ไปตรวจเลือด พอรู้ว่าติดปุ๊บก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแต่ก็จะขึ้นลงบันไดแค่วันละ1รอบก็คือเช้าลง1ครั้งเย็นขึ้น1ครั้งเท่านั้น ไม่ยกของหนัก ไม่ทานอาหารที่จะเสี่ยงทำให้ท้องเสียอย่างเช่นพวกของหมักดองของเผ็ดหรือถ้าสมมติคุณเป็นคนพวกแพ้สมุนไพรหรือว่าถ้าทานอะไรเยอะๆแล้วจะทำให้แบบถ่ายท้องอะไรเงี้ยก็อย่าทาน แล้วก็ ทานอาหารให้หลากหลายนะคะ อย่าไปทานอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจน คิดว่ามันโดบฉันโดบฉันกินนมทุกวันวันหนึ่งแบบลิตรหนึ่งลูกฉันจะได้ตัวใหญ่ฉันจะต้องกินนมถั่วเหลืองทุกวันฉันจะต้องอะไรเงี้ยอย่าเพราะว่า มันมีเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าเด็กเกิดมาแล้วอ่ะเด็กจะแพ้ พวกแพ้นมวัวแพ้ถั่วแพ้ไข่แพ้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนท้องคุณแม่อาจจะไป concentrate กับสิ่งนั้นเยอะจนเกินไป คุณหมอบอกให้กินหลากหลายวันนี้อาจจะกินนมวัวพรุ่งนี้อาจจะกินถั่วเหลืองอีกวันนึงก็อาจจะแบบ กินนมอัลมอนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือให้กินสลับสลับกันอย่าไปกินอย่างใดอย่างหนึ่ง แบบ เน้นไปเลยอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ดีเสี่ยง อ๋อหลังใส่ตัวอ่อนก็คุณหมออาจจะมียามาให้เหน็บนะก็กินยาอะไรก็กินให้ตรงเวลาเหน็บให้ตรงเวลาด้วยนะคะ เลี้ยงยังไงให้เด็กดูอ่อนโยนแบบนี้คะ ออยก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ออยคิดว่าเด็กอ่ะให้ กอดเขาเยอะๆอะไรเงี้ย ให้เขากอดกันให้ สอนให้เขารักกันแหละออยคิดว่าแบบนั้นนะแล้วก็สอนเรื่องความเป็นพี่น้องอะไรเงี้ย พูดไป คือมันอาจจะมีด้วยสายเลือดด้วยส่วนหนึ่งแหละแต่เราก็ต้องพูดด้วย เคยเปิดพร้อมกัน4คนไหมเคยสิคะ พี่ก็ติดมาจากโรงเรียนแล้วก็เอามาติดน้องอีกทีหนึ่งเงี้ย มันจะมีคลิปหนึ่งด้วยนะที่แบบว่าเด็กป่วยพร้อมกัน4คนแล้วเราก็พาไปหาหมอ แล้วก็ไปนั่งพ่นยาอะไรเงี้ยออยไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในบ้านฟ้าหรือว่ามันอยู่ในบ้านแดง น่าจะอยู่ในบ้านแดงด้วยก็มีนะ ถ้าอยากเห็นก็ต้องไปลองหาดู พี่ทีตอนอยู่กับน้องดุไหมไม่ดุหรอกพี่ทีเป็นคนไม่ดุแต่ว่าก็จะขี้หงุดหงิด ถ้าน้องพีเขาไปวุ่นวายมากๆนางก็จะเสียงดังขึ้นมาทีหนึ่งน้องพี่อย่างเงี้ย มามีเอาจะมีอีกคนไหมคะคิดว่าคงไม่มีแล้วแหละ แก่แล้วอะมีเริ่มเก็บไข่ตอนอายุเท่าไหร่เก็บไข่ตอนอายุ39เอ๊ะ เก็บไข่ตอน38แล้วมาท้องตอน39แล้วก็มาคลอดตอน40ออยทำ38เนี่ยนะออยทำแบบไม่หยุดเลยนะ กระตุ้นเก็บใส่กระตุ้นเก็บใส่ไม่มีการแบบว่า ใส่แล้วไม่ติดเว้น3เดือนทำใจแล้วค่อยมาเริ่มใหม่ไม่มีคือเดือนต่อเดือนต่อเดือนเลยเพราะว่ารอบหนึ่งมันใช้เวลาประมาณ3เดือน มันไม่ใช่ว่ามันง่ายๆนะคะ ประจำเดือนมาเนี่ย 1-2 วันแรกเนี่ย ให้ไปหาคุณหมออันนี้หมายถึงตอนเข้าสู่กระบวนการแล้วนะหาคุณหมอปุ๊บคุณหมอเขาจะอัลตราซาวด์โดยการแบบใส่เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยเข้าไปใน นั่นแหละของเรา เขาก็จะดูให้ว่าเรามีไข่ตั้งต้นเท่าไหร่ใช่ไหมคุณหมอก็จะประเมินเสร็จแล้วก็จะจ่ายยามาเราก็กลับมาฉีดยาเองที่พุง น่าจะประมาณสัก จำไม่ค่อยได้อาจจะ7วันแล้วมาหาคุณหมอทีเพื่ออัลตราซาวด์ว่าไข่ที่ฉีดกระตุ้นไปอ่ะใหญ่ขึ้นแค่ไหนขนาดโอเคไหมเพราะว่าเขาน่าจะฉีดทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก2สัปดาห์ได้ประมาณ15วันอ่ะ ฉีดเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมียา กันไข่ตก ต้องอันนี้ยากันไข่ตกกับยาทำให้ไข่ตกอ่ะต้องฉีดตรงเวลาที่คุณหมอระบุให้แบบเป๊ะๆเลย เราฉีดเข็มสุดท้ายอย่างเช่นตอนเช้านะคุณหมอจะบอกเลยว่าสมมติทุ่มหนึ่งวันนี้ออยจะต้องฉีดยาให้กันไข่ตกเพราะว่าพอไข่อ่ะเหมือนผลไม้เนอะมันสุกมากพร้อมๆกันหลายๆลูกแล้วมันลูกใหญ่อ่ะคุณหมอก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะตกใช่ไหมเขาก็ต้องให้เราฉีดกันไข่ตกก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นน่ะก็จะเป็นวันที่เราอ่ะนัดกันว่าเราจะ เก็บไข่แล้วคุณหมอก็จะมียาอีกตัวหนึ่งให้เราฉีดณเวลาที่คุณหมอกำหนดอย่างเช่นสมมติคืนนี้ออยฉีดตอน 1 ทุ่มใช่ไหมพรุ่งนี้ออยอาจจะต้องขึ้นมาฉีดอีกเข็มหนึ่งตอน 7 โมงเช้าเพื่อที่จะฉีดให้ไข่ตกแล้วคุณหมออาจจะนัดออยเที่ยงเงี้ยเพื่อเก็บไข่ ประมาณแบบนี้ แล้วก็พอเก็บไปเสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะเอาเชื้อที่ได้มากับไข่เนี่ยเอามาผสมกันแล้วก็จะดูว่าปฏิสนธิกี่ใบคุณหมอก็จะมาแจ้งว่า เก็บได้10นะคะตอนนี้ไปต่อ8 6ก็แล้วแต่แล้วก็ไอตัวที่ได้เนี่ยคุณหมอก็จะเลี้ยงต่อ5วันให้เป็นบลาสโตซิสคุณหมอก็จะส่งรูปมาให้ดูทุกวันเลยว่าวันที่1ตัวอ่อนที่1แตกตัวเท่าไหร่ตัวอ่อนที่2แตกตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบแตกออกมาเป็นเลขคู่เนาะจาก2เป็น4เป็น6เป็น8อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าตัวนี้ดูแบบมีแนวโน้มดีอันนี้คือเราพูดคุยกับคุณหมอ แล้วก็พอถึงวันที่5บางตัวเขาก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเซลล์ของเขาว่าแตกออกมาจากไข่บางตัวก็จะอยู่ในไข่ทั้งหมดใช่ไหมเขาก็จะเอาไปแช่ถ้าสมมุติว่าเราจะ ตรวจโครโมโซมเขาก็จะดูดเซลล์ที่มันอยู่เนี่ยที่ออกมาเยอะๆแล้วเนี่ย บลาสโตซิสเนี่ยมันจะไม่ได้เป็น8ลูกแล้วมันจะดูแบบเยอะๆมันนับเป็นลูกไม่ได้แล้วมันจะดูแบบ เป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วเขาก็จะตัดตรงเนี้ยเอาไปตรวจแล้วที่เหลือเขาจะเอาไป freeze ออยเคยแช่รอบ freeze เนี่ย ทั้งหมด แช่รอบ freeze ใส่รอบ freeze 2ครั้งแล้วก็ใส่รอบสดครั้งหนึ่งคำว่าใส่รอบสดก็คือเก็บปุ๊บเลี้ยง5วันแล้วใส่เลยไม่มีแช่เพราะว่ามันก็เหมือนการทำทดลองวิทยาศาสตร์เนอะว่า ตอนแรกที่ออยไปทำเนี่ย freeze แล้วเอามาใส่แล้วไม่ติด เพราะว่าตัวอ่อนที่ออยได้มามันอาจจะแบบไม่ได้สวยมากเนอะแล้วการที่ ไป freeze แล้วเอามาละลายเนี่ยคุณภาพของไข่มันก็ถูกทำลายไปด้วยไงทุกการ freeze ทุกการเอาออกมาละลายอะไรเงี้ยพอรอบ2คุณหมอก็เลยให้ใส่รอบสดก็คือไม่ต้อง freeze ตัวอ่อน พอใส่ปุ๊บคุณหมอก็จะเลือกให้เลยว่าตัวไหนที่สวยที่สุดในบรรดาตรงนั้นแหละ แล้วก็เอามาใส่เลย ก็เรียกว่าใส่รอบสด ก็ไม่ติด คราวนี้ก็คงคิดว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่ารอบสดหรือรอบไม่สดแล้วมันน่าจะเกี่ยวกับคุณภาพของตัวอ่อนนี่แหละ แต่ด้วยความที่ออยทำที่รามาเขาก็จะต้องผ่านเกณฑ์ต่างๆมากมายอย่างเช่นต้องอายุ40ปีต้องเคยมีประวัติคนในครอบครัวที่ไม่ปกติหมายถึงว่าเกิดออกมาเป็นดาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเคยทำแล้วไม่สำเร็จมาตั้งแต่2ครั้งขึ้นไป ถึงจะเข้าข่ายว่าเราจะตรวจโครโมโซมได้ซึ่งพอออยทำมาเนี่ยออยก็เลยเข้าข่ายตรวจโครโมโซม ก็เลยได้ส่งตรวจโครโมโซมตอนที่ทำรอบที่เก็บไข่รอบที่3ออยยังไม่ได้ส่งด้วยซ้ำ รอบที่3เนี่ยกระตุ้นเสร็จแล้วก็เลี้ยงถึงบลาสโตซิสแล้วก็เก็บหมดเลย เพราะออยเห็นว่าออยแบบ มีไข่ที่หนึ่งน้อยเนอะแล้วออยอยากมีลูกหลายคนอย่างเงี้ยออยก็คิดว่าถ้าสมมติว่ารอบที่3ดันใส่แล้วติดขึ้นมาแล้วเพราะออยอยากจะมีลูกเพิ่มจากรอบที่3เนี่ยแล้วออยจะไม่เหลือไข่ออยก็เลยขอคุณหมอว่าออยขอเก็บ เพิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันแล้วค่อยส่งไปตรวจโครโมโซมอะไรเงี้ย ก็ที่มาอะไรก็ประมาณนี้ ให้กินนมแม่ถึงกี่เดือนคะ1 ขวบค่ะ เพิ่งสังเกตว่าอัญญาริมฝีปากบนเหมือนมามี ขอดูสีเล็บชัดๆหน่อยอะ เห็นหน้าฉันแล้วเดี๋ยวมันไม่โฟกัสเล็บ โอเคได้ยัง ชัดไหม อัญญาอายุเท่าไหร่2 ขวบ 8 เดือนประมาณนี้ คนที่5เหรอจ๊ะไม่ใช่ค่ะอันนี้เล่าเรื่องอดีต มันมีอาการปวดหลังบ้างไหมหมายถึงตอนท้องเหรอ ตอนท้องท้องแรกไม่ปวดเลยท้องสองอ่ะมันมีอยู่วันหนึ่งนั่งยังไงก็ไม่รู้นั่งลงไปเสร็จแล้วเหมือนแบบ หลังมันดังก๊อกอ่ะแล้วก็ ปวดหลังขึ้นมาเลย แต่มันก็ยังดีที่มันไม่ได้ปวดตลอดเวลามันมีเมื่อยๆบ้างแต่ว่าจังหวะตอนจะลุกจะนั่งอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยดี มามีออยใช้อะไรคะหน้าเนียนใสมากเลยฟิลเตอร์เธอ TikTok เขามีฟิลเตอร์ มันเป็นฟิลเตอร์อัตโนมัติด้วยนะเอาออกก็ไม่ได้ด้วย ก็คือง่ายๆว่าถึงเธอจะไม่ใช้ฟิลเตอร์เขาแล้วอะกด X ออกไปหมดอะหน้าก็ยังเนียน เพราะว่า มันเหมือนกล้องแบบ Samsung Oppo อะไรเงี้ยเนาะมันเนียนอัตโนมัติอะ เตรียมผนังมามีออยบำรุงอะไรบ้างคะแล้วหลังจากรับน้องดูแลตัวเองยังไงเตรียมผนังมีทำอะไรบ้าง คุณหมอเขาก็จะให้เหน็บยา เพื่อให้ ผนังมดลูกนุ่มพร้อมกับให้ตัวอ่อนมาฝังตัวง่ายๆแล้วก็จะให้ทานยาที่เป็นเม็ดเล็กๆ จำชื่อยาไม่ได้ยาเหมือนแบบ จำชื่อไม่ได้มันจะเป็นยาเม็ดเล็กๆนะอันนั้นน่ะคือกินแล้วเพื่อที่จะดึงเลือดอะมาอยู่ที่ผนังมดลูกให้ผนังมดลูกหนา หนาพอที่จะฝังตัวได้นึกออกไหมหนานุ่มอะประมาณนั้นให้ผนังมดลูกหนานุ่มก็จะมีการเหน็บยากับมีการกินยา2ตัวเท่านั้นแล้วก็ที่เหลือก็จะมีกินวิตามินซี Q10 แอสตาแซนทีนซึ่งอยู่ในจิวิงมีนะจ๊ะถ้าคนที่เตรียมผนังมดลูกนะถ้าถามออยนะเอาว่ากินจิวิงได้ เพราะว่าจิวิงนะมีทั้ง Q10 มีทั้งแอสตาแซนทีนมีน้ำมัน sea buckthorn น้ำมันเมล็ดองุ่นแล้วก็มี เซราออร่าเอ็กซ์คือเป็น ceramide ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบเหมือน ยาอายุวัฒนาผิวอะซึ่งพอทานเข้าไปมันก็ได้ทั้งตัวเนอะเพราะแบบ astaxanthin อย่างเงี้ยแนะนำให้กินวันละ2เม็ดสำหรับคนที่เตรียมผนังมดลูก เพราะว่าออยก็กินเนี่ยทั้ง Q10 ทั้ง astaxanthin แล้วก็วิตามินซี กินได้วิตามินซีทานได้นะคะ แต่พอหลังใส่ตัวอ่อนปุ๊บ ออยจำไม่ได้ว่าออยยังกินอยู่หรือเปล่าแต่โฟเลตอย่าลืมกินโฟเลตด้วย พอใส่ตัวอ่อนเสร็จ ลองถามคุณหมอดูนะออยก็จำไม่ค่อยได้ว่าออยยังทานอยู่ทุกอย่างเหมือนเดิมไหมแต่ถ้าให้เดานะ ออยยังทานทุกอย่างเหมือนเดิม แต่สำหรับจิววิงนะไม่แนะนำเพราะว่าเขาไม่ได้แนะนำมาว่าคนท้องกินได้ฉะนั้นออยก็ไม่ควรบอกว่าคนท้องกินได้แต่ถ้าเตรียมผนังมดลูก อยู่ในขั้นตอนการกระตุ้นไข่กินได้นะคะ มามีได้ตัวอ่อนเกรดดีไหมคะรอบนี้เก็บ3รอบแล้วได้ โมเซ เอาจริงๆนะออยอ่ะไม่รู้เลยว่าไอโมเซอิกอะไรเนี่ย มันคืออะไร คือสมัยตอนที่ออยเก็บอ่ะออยจะรู้แค่ว่าอันเนี้ยเป็น AA AB อะไรเงี้ย ซึ่งตัวอ่อนที่ออยได้ดีที่สุดนะของออยก็คือเหมือนแบบ BB แล้วก็อีกทีหนึ่งที่รู้ก็คือผ่านกับไม่ผ่านแค่นั้นเลยอะ คำว่าผ่านกับไม่ผ่านคือตัวโครโมโซมแล้วก็รู้ว่าตัวอ่อนเนี้ยสมบูรณ์กับตัวอ่อนนี้ไม่สมบูรณ์ไม่สมควรใส่ เอาว่าถ้าคุณเมย์นะ อยากชัวร์นะถึงตัวอ่อนน่ะ คือคำว่าเกรดอะคุณหมอเขาวัดจากสายตาเขานะเขาก็จะดูรูปทรง ดูว่าไข่แบบ เดี๋ยวเปิดหารูปไข่ให้ดู เขาก็จะดูว่าไข่ของเธอหน้าตาเป็นยังไงมันดูสวยไหมฟอร์มมันดีไหมมันมีการแตกตัวเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาประเมินจากสายตาอาจจะนักวิทย์ที่เขาเป็นคนเลี้ยงตัวอ่อนให้เขาเป็นคนประเมินให้อะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าถามออยนะมันไม่แม่นเท่ากับส่งตรวจโครโมโซมออยก็ยังแนะนำให้ส่งโครโมโซมนะคะ เดี๋ยวขอหารูปให้ดูกัน ฉันเก็บตรงไหนเนี่ย ได้แล้ว เอาฉันลบทิ้งไปแล้วอ๋ออยู่นี่ อันเนี้ยออยไม่รู้ว่าเป็นของลูกคนไหน แต่ก็เป็นของลูกฉันนี่แหละเนี่ยตัวอ่อนมันจะหน้าตาแบบนี้ เนี่ยก็คือน่าจะแบบ day 5แล้วแหละเนี่ย เพราะว่ามันดูเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือเห็นไหม เขาจะเห็นเป็นกลมๆๆๆๆอย่างเงี้ย อันนี้ day อะไรก็ไม่รู้น่าจะ day 4เนี่ยมันจะเป็นกลมๆเดี๋ยวหาแบบ ไม่มี day แรกๆหรอวะเนี่ยแล้วพอเป็น blastocyst นะคะ เนี่ยเขาจะแตกออกมาอย่างนี้เห็นไหม นี่ไข่นะและเนี่ยคือเซลล์ที่แบบใหญ่ออกมาอย่างเงี้ย ถ้ามาแตกแล้วใหญ่ออกมาอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็จะให้คะแนนค่อนข้างดีนะ เพราะว่าถือว่าเขาโตเยอะเขาโตเร็ว โตเก่งอย่างเงี้ย จริงๆมันต้องมีอีกนะแต่มันอยู่ในเครื่องไหน มันอยู่ในอีกเครื่องนึงเหรอหรือว่าฉันแบบโหลดไปหมดแล้วฉันลบทิ้ง <gasps> My God เดี๋ยวขอหาตรงแต่ว่าอีกเครื่องนั้นก็อยู่เครื่องที่กำลังใช้ไลฟ์อยู่ก็ไม่รู้จะหาให้ดูยังไงเอาเป็นว่านั่นแหละ ให้ตรวจโครโมโซม ส่งตรวจอยู่ค่ะลุ้นมาก ยืม 3,000 คืน 3,300 ยืม 6,000 คืน 6,600 ยังมีคนเชื่ออีกเหรอถามจริง แล้วคนพิมพ์อ่ะ พิมพ์แบบนี้มาก็รู้อยู่แล้วว่าตั้งใจมาหลอกคนอื่นน่ะ รู้ไหมว่ามันบาปอ่ะหากินวิธีแบบนี้นะมันไม่ยั่งยืนนะมันนอกจากบาปด้วยแล้วมันก็ไม่รวยด้วยนะ บอกค่ะ ทำยังไงให้ผิวสวยคะเด็กๆผิวสวยใสมากเลยทาครีม ทุกวันเช้าเย็น อาบน้ำเช้าเย็นทาครีมทุกวันเช้าเย็นค่ะ อยากได้ DHA สั่งทางไหน ออยจำชื่อร้านค้าเขาได้อยู่ร้านหนึ่งชื่อแม่นุ้ยขายดีหรือไงสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาเป็นแบบรายใหญ่ที่ขาย DHA เลยนะ ใน TikTok นี่แหละ มีออยบำรุงอะไรบ้างเก็บไข่ไหมเลย ก็ กินอาหารปกตินะคะแล้วก็กินวิตามินซี Q10 astaxanthin กินโฟเลต มีอะไรอีกอะประมาณนี้แล้วก็เหน็บยาอ๋อไม่ใช่สิถ้าจะเก็บไข่ยังไม่เหน็บยาก็กินยาตามที่หมอให้มาฉีดยาให้ตรงเวลาไลฟ์อยู่นะ เพื่ออุ๊ยตายแล้ว <laughs> หันทางนี้กลายเป็นเห็นอยู่ในกระจก สองสาวห้องเรียนปีไหนปีหน้าจ้ะ พี่ทีเหมือนอาบน้ำมา10 รอบสว่างมากเด็กๆอยู่ไหนอยู่ข้างล่างเห็นแล้วค่ะมีคนบอกเห็นแล้วค่ะ
ใช่ปะ
<laughs> เมื่อกี้อุตส่าห์จะเบี่ยงหลบแต่กลายเป็นเห็นในกระจกแทน สองสาวไปโรงเรียนใครน่าห่วงมากกว่ากัน ก็ไม่ห่วงทั้งคู่นะ อาจเป็นเพราะว่าเรารู้แหละว่า
เป็นยังไงคะ